ครับพี่เพื่อนอันนี้ก็จะเป็น ข้าวนะครับข้าวของเรานะครับที่เราหุงนะครับ กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมช่องคนแบกเป้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาแค่คนเดียวนะครับ ส่วนน้องวัดกับพี่หนุ่มแล้วก็น้องสอนก็ไม่มากับผมนะครับ วันนี้นะครับพี่เพื่อนๆผมจะมาทำห้างบนต้นไม้นะครับอยู่นู่นครับพี่เพื่อน นู่นครับ เดี๋ยวผมจะทำห้างนะครับ การทำห้างของผมเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนไปรับชมเลยนะครับ ครับผมก็ได้ตัดไม้ไผ่ได้มาแล้วสามท่อนนะครับ อ่าเพราะว่าผมขึ้นไปวัด ห้างของเรานะครับ บูได้แค่สามท่อนนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปผมจะไปทำต่อนะครับต่อไม้ไผ่เพื่อที่เราจะมามัดห้างของเรานะครับ กันที่จะทำต่อนะครับ เพื่อมัดห้างนะครับพี่เพื่อนๆเราต้องเอาสิ ข้อต่อนะครับ เราจะเริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งอันนี้ไม่นับนะครับเดี๋ยวเราจะตัดทิ้งนะครับเราจะเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งสองสาม สี่นะครับ นี่แล้วก็จะตัดตรงนี้นะครับ การที่จะทำต่อนะครับพี่เพื่อนๆเราต้องเลือกไม้ไผ่อ่อนนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับพี่เพื่อนๆอ่า ลักษณะจะออกอ่อนนะครับ อ่อนแล้วก็ใหญ่เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับพี่เพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปทำต่อกันเลยนะครับ วิธีทำต่อนะครับพี่เพื่อนๆเราจะตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นไม้อ่อนนะครับ ดูได้เลยนะครับอ่า ใช้ที่เข้าป่าแล้วก็จะทำห้างนะครับแนะนำทำต่ออย่างนี้ดีกว่าครับ อย่าเอา เอ่อเถาวัลย์เลยนะครับถ้าเถาวัลย์เนี่ยมันจะ ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าทำต่อเนี่ยมันจะแน่นต่อนะครับพี่เพื่อนๆนี่เราก็จะมาตัดตรงนี้นะครับ นี่เลย ซึ่งคนที่ไม่เคยทำนะครับพี่เพื่อนๆจะทำแบบยากมากเลยนะครับ จะยากมาก นี่ เป็นแบบนี้นะครับ แต่คนที่ทำประจำเนี่ยมันจะง่ายนะครับ คนที่ไม่เคยทำเนี่ยจะยากนะครับ แต่ทุกอย่างมันเกิดจากการฝึกฝนนะครับพี่เพื่อนๆ ตอนนี้นะครับโครงสร้างของห้างของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆผมจะทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับสามเหลี่ยม นี่ นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับพี่เพื่อนๆผมก็จะไปสับซากก่อนนะครับเพื่อที่ผมจะมาปูห้างของเรานะครับ นี่โอเคไปสับซากก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆเพื่อนซากของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปปูบนห้างของเราเลยนะครับ โอเคครับพี่เพื่อนๆตอนนี้ห้างของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่เลยนะครับ อีกอย่างนะครับพี่เพื่อนๆ ผมจะไม่หุงข้าวบนห้างนะครับ เพราะว่าโดยสัดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกนายพรานนะครับพี่เพื่อนๆเขาจะไม่หุงข้าวบนต้นไม้หรือว่าบนห้างนะครับเขาจะหุงข้าวข้างล่างนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกตัวว่าผมหิวข้าวมากนะครับพี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลงไปหุงข้าวข้างล่างนะครับแล้วผมจะมาทานบนห้างนะครับพี่เพื่อนๆเคยไปหุงข้าวกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะหุงข้าวนะครับพี่เพื่อนๆเราก็จะก่อไฟก่อนนะครับ ถ้าไม่ก่อไฟก็ไม่ได้กินข้าวนะครับ นี่นะครับพี่เพื่อนๆก็จะเป็นวิธีการหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผ่านป่านะครับ เข้าป่า นะครับพี่เพื่อนๆ เวลาไม่ได้พบอุปกรณ์ลืมอุปกรณ์นะครับสามารถจะหุงข้าวทาง ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ เวลาที่เราหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่นะครับพี่เพื่อนๆมันจะ ทำให้หอมกลิ่นหอมมากนะครับ ตามธรรม ธรรมชาติเลยนะครับ เราจะไม่ซาวน้ำข้าวนะครับพี่เพื่อนๆเราจะปิดฝาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับเวลาหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่มันสุกหรือเปล่านะครับ มาเลย ครับพี่เพื่อนอันนี้ก็จะเป็น ข้าวนะครับข้าวของเรานะครับที่เราหุงนะครับ นี่นะครับสุกนะครับพี่เพื่อน นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำเมนูอาหารก่อนนะครับเมนูอาหารก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่เพื่อนจะมีมะขามเปียกแล้วก็ รสดีนะครับแค่นี้เองนะครับซึ่ง กับข้าวเนี่ยผมเอามาจากที่บ้านนะครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับกับข้าวนะครับพี่เพื่อนจะมีมะขามเปียกนะครับ เวลาเราเข้าป่านะครับพี่เพื่อนๆซะส่วนใหญ่แล้วพรานป่าพวกนี้นะครับ เขาจะกินแบบ ธรรมดาแบบชิวๆนะครับ เวลาที่เข้าป่านะครับพี่เพื่อนๆ พรานป่าพวกนี้นะครับ เราจะกินแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยนะครับผม อืม นี่นะครับพี่วินเพื่อนแกงของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะยกลงนะครับ ตอนนี้นะครับพี่วินเพื่อนกับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย การหุงข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อจากนี้ไปผมจะรับประทานอาหารนะครับก่อนที่เราจะ กินข้าวนะครับเราต้องผ่ากระบอกไม้ไผ่ตรงนี้ก่อนนะครับพี่เพื่อน เราจะมาดูนะครับว่าการหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่สุกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับพี่เพื่อนๆหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่นะครับ โอ้ว้าว ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันเป็นแบบ ขี้เถ้าไม้ไผ่นะครับเพราะว่าผมผ่าเนี่ย มันขี้เถ้าของ ขี้เถ้าของกระบอกไม้ไผ่นะมันจะร่วงลงมานะครับเพื่อนๆ แล้วก็กินได้ครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะกินตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเคกินข้าวกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาบนห้างของตัวเองแล้วนะครับต่อจากนี้ไปผมก็จะรับประทานอาหารนะครับ ครับพี่เพื่อน ตอนนี้ผมก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ผมมีเรื่องแนะนำนะครับพี่เพื่อนเวลาที่เราทำห้างหรือว่าสร้างห้างหรือว่าขัดห้างนะครับ ผมมีเรื่องที่จะแนะนำนิดหนึ่งนะครับ เวลาที่เราอยู่บนห้างนะครับแม้จะเวลากลางคืนหรือว่ากลางวันก็ตามอย่าฉี่ลงบนห้างนะครับเพราะว่ามันจะอาเพศนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่เป็นพรานในพรานพวกนี้นะครับเขามักจะฉี่ บนกระบอกไม้ไผ่นะครับเขาจะเอากระบอกไม้ไผ่มาบนห้างนะครับแล้วก็เขาจะฉี่ลงในกระบอกไม้ไผ่นะครับเขาจะไม่ฉี่ลงบนอ่า บนห้างอย่างนี้นะครับ บนพื้นนะครับพี่เพื่อนเขาจะไม่อยู่ในห้างแล้วก็ฉี่ลงไปในบนพื้นนะครับเพราะว่ามันจะเกิดอาเพศมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอันนี้เขาถืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เวลาที่เราล่าสัตว์นะครับนักข้าง นะครับนกเงือกพวกเนี้ยนายพรานพวกเนี้ย มักจะไม่เกี่ยวเบ็ดไปปักเบ็ดนะครับเพราะว่ามันจะเกิดสิ่งที่ไม่ดี นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับพี่เพื่อนๆผมก็มีเรื่องแนะนำนะครับเวลาที่นายพรานเข้าป่าพวกนี้นะครับเขามักจะทำห้าง แบบนี้นะครับแล้วก็ เขาจะเฝ้า ยิงเก้งกวางพวกนี้นะครับโดยทั่วไปนะครับพี่เพื่อนๆเขามักจะยิงเก้งกวางเหตุใดที่เขาทำห้างแล้วก็สร้างห้างเพราะว่าเวลาที่เขาไปดักรอเก้งกวางพวกนี้นะครับเขาต้องอยู่บนต้นไม้หรือไม่ก็บนห้างนะครับ เพื่อที่เก้งกวางจะไม่ได้กลิ่นของตัวเราเองนะครับพี่เพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีการไปไปดักยิงเก้งกวางนะครับอยู่บนห้างนะครับพี่เพื่อนก็จะมีสามเรื่องนะครับก็เรื่องแรกก็อย่าฉี่ อยู่บนห้างแล้วอย่าฉี่ลงไปในพื้นเรื่องที่สอง เวลายิง นกเงือกชะนี ค่างพวกนี้นะครับอย่าเราอย่าไปปักเบ็ด นะครับ ก็แล้วเรื่องที่สามนะครับพี่เพื่อนๆ ก็เวลาเราขัดห้างนะครับเราอยู่บนห้างก็จะปลอดภัยสำหรับตัวเรานะครับแล้ว อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับเรานะครับแล้วเวลาที่เราดักเก้งกวางเนี่ยเก้งกวางจะไม่ได้กลิ่นตัวเรานะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องเล็กๆกฎของการสร้างห้างกันอยู่บนห้างนะครับ พี่ๆ คนไหนที่เพิ่งกดเข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อที่ผมเองก็จะทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย